ใครที่ต้องการที่จะเลี้ยงเท่าไหร่นะครับ ก็คิดตามผมนะครับ เลี้ยงมาเป็นระยะเวลาเกือบสองเดือน ยังไม่ไข่ก็ยังมีเลยนะครับ เมื่อมีเงินก้อนแรกครับ เงินก้อนที่สองก็ต้องมีเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่มีเงินก้อนที่สองนะครับ อย่าเพิ่งเลี้ยงนะครับ เห็นหรือยังครับว่าอาชีพนี้อะไรแพงสุด มันไม่ใช่เป็ดนะครับ แต่มันราคาเป็ดนะครับ ผมเอาราคากลางๆนะ เอาราคาตอนที่ผมซื้อนะครับ ก็ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปริญญานาผืนน้อยนะครับ ช่องเกี่ยวกับการเกษตรที่ผมนะครับมูดี้จะไม่ได้เพียงแค่พาไปดู แต่จะพาไปรู้ถึงวิธีการทำด้วยนะครับ อย่างที่สัญญาไว้นะครับ บอกไว้ในคลิปที่แล้วว่าวันนี้ครับ หรือว่าคลิปนี้ผมจะมาสรุปภาพรวมของการเลี้ยงเป็ดให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ แต่ว่าผมนั่งนั่งนึกรวบรวมข้อมูลดูแล้วครับ มันค่อนข้างเยอะมากนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะทำเป็นเรื่องๆไปดีกว่านะครับ หลังจากที่มีคือก็มีคนที่ทักเข้ามานะครับ สอบถามเข้ามาเยอะมากว่าต้องใช้ทุนเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ พวกนี้มันเป็นคำถามที่เยอะมากๆนะครับ แล้วผมก็ ตอบได้ไม่เหมือนกัน สักทีนะครับ เพราะว่าแต่ละคนคือมีความต้องการจำนวนของเป็ดที่แตกต่างกันออกไปนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมายกตัวอย่างครับ เอาเฉพาะเรื่องของเงินที่ใช้ในการลงทุนสำหรับอาชีพนี้ให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ จากของฟาร์มผมเลยนี่แหละนะครับ ว่าผมใช้เงินจริงๆแล้วเท่าไหร่นะครับ ก็ นี่ครับจากเครื่องมือพวกนี้แหละครับเนี่ยคู่มือการเลี้ยงเป็ดอะไรทั้งนี้ครับ ผมก็ใช้ในการศึกษาแล้วก็ ก่อนที่ผมจะตัดสินใจลงทุนนะครับ ผมก็ศึกษาก่อนว่ามันใช้อะไรยังไงนะครับ แล้วก็เนี่ยผมจะเอาข้อมูลเหล่านี้ครับมาเปรียบเทียบกับประสบการณ์ที่ผ่านมาที่ผมได้เลี้ยงมานะครับ ว่าผมใช้เงินจริงๆแล้วผมใช้เงินมาลงทุนเท่าไหร่กันแน่นะครับ ผมขอยกตัวอย่างของที่ฟาร์มแล้วกันนะครับ ก็คือผมเลี้ยงทั้งหมดก็คือห้าร้อยตัวนะครับ ใครที่ต้องการที่จะเลี้ยงเท่าไหร่นะครับ ก็คิดตามผมนะครับ ลองคิดขึ้นมาเลยว่าจะเลี้ยงเท่าไหร่นะครับ แล้วค่อยไปดูว่าตอนนี้คุณมีทุนเท่าไหร่แล้วนะครับ โอเค สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือเราต้องไปดูก่อนครับว่า จำนวนที่เราจะเลี้ยงกับพื้นที่ที่เราจะจะทำโรงเรือนนะครับ มันเพียงพอไหม มัน สมดุลกันหรือเปล่านะครับ ก็คือพื้นที่เนี่ยเราคิดได้อย่างเงี้ยครับ ก็คือเป็ด ไข่หรือว่าเป็ดสาวนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ ตัวนะครับ ต่อหนึ่งตารางเมตรนะครับ ก็ลองคำนวณดูนะครับ คิดตามเลยนะครับผม คราวเนี้ย ถ้าได้จำนวนพื้นที่ กับจำนวนเป็ดลงตัวแล้วนะครับ เราก็จำนวนเป็ดที่เราได้นะครับ มาคูณกับราคาเป็ดนะครับ หลายๆคนคิดแล้วมัน หลายๆคนอาจจะคิดว่าอ้าวแล้วราคาเป็ดเท่าไหร่นะครับ ราคาเป็ดนะครับ ผมเอาราคากลางๆนะ เอาราคาตอนที่ผมซื้อนะครับ ก็ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครหาได้เท่าไหร่นะครับ มันก็มีตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท จนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนั่นแหละครับ คนที่ซื้อ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทผมยังเคยได้ยินนะครับ แล้วก็ มีคนเคยมาทักสอบถามอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าเขาก็เคยรับเป็ดมา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทต่อตัวก็มีนะครับ ซึ่งโอ้โหแพงมาก ไม่รู้ว่าเขาซื้อ ช่วงไหนหรือว่า <laughs> ยังไงนะครับอ่ะผมไม่รู้นะครับ เพราะว่าราคามันค่อนข้างแพงอะนะ เอาจริงๆหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทผมว่าเป็ดเป็ดไข่กากีอะมันมันแพงมากเลยนะหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ผมก็เลยขอเอาเป็น คิดแบบประหยัดอะเราน่าจะหาได้มั้งราคานี้นะ ก็คือหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ ก็คูณจำนวนเป็ดไปเลยครับ อย่างของที่ฟาร์มผมนะครับ ก็คือเป็ดจำนวนห้าร้อยตัวนะครับ ผมก็คูณไปที่หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ซึ่งมันก็เป็นเงินลงทุนในการซื้อเป็ดอยู่ทั้งหมดก็คือ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อันเนี้ยเงินก้อนแรกที่เราต้องมีนะครับ ก็คือเงินค่าเป็ดสาวนั่นเองนะครับ ใครมีเท่าไหร่นะครับ บางคนต้องการ สามร้อย ต้องการ สองร้อย ตัว หรือ หนึ่งร้อย ตัว หรือ ห้าสิบ ตัวก็ คูณ หนึ่งร้อยสามสิบ ไปนะครับ คูณ หนึ่งร้อยสามสิบ ไปก็คือคูณราคาเป็ดไปนะครับ ได้เท่าไหร่ก็นั่นแหละครับ เป็นเงินค่าเป็ด นี่คือเงินก้อนแรกนะครับ ที่เราต้องมีนะครับ ส่วนก้อนที่สอง โอ้โห อันนี้ ผมบอกว่าจำเป็นมากและเมื่อมีเงินก้อนแรกครับ เงินก้อนที่สองก็ต้องมีเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่มีเงินก้อนที่สองนะครับ อย่าเพิ่งเลี้ยงนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ไม่เช่นนั้นคุณจะ ประสบกับปัญหา ตามมาภายหลังอย่างแน่นอนครับ เงินก้อนที่สองก็คือเงินสำรองเกี่ยวกับค่าอาหารครับ ทำไมมันต้องมีเงินก้อนนี้ ก็แน่นอนครับ เมื่อเรานำเป็ดมาลงที่ฟาร์มครับ มันไม่ได้ไข่ให้คุณขายแน่นอนครับ ไม่ใช่ว่าเอาเป็ดห้าร้อยตัวมาลงแล้ววันพรุ่งนี้วันรุ่งขึ้นเก็บไข่ได้สิบแผงสิบห้าแผงเลย มันไม่ใช่นะครับ คุณต้องเลี้ยงไปอีก นานพอสมควรอ่ะกว่าคุณจะเห็นไข่ ได้เป็นสิบยี่สิบแผงจนมัน cover หรือว่ามันคุ้มกับค่าอาหารในแต่ละวัน คุณเลี้ยงนานแน่ๆครับ มีหนึ่งเดือนแน่ๆ เพราะฉะนั้นผมอยากให้สำรองไว้เลยครับ เพราะว่า จากที่ผมเจอปัญหาคนที่ทักเข้ามาค่อนข้างเยอะมากก็คือ เลี้ยงมาเป็นระยะเวลาเกือบสองเดือน ยังไม่ไข่ก็ยังมีเลยนะครับ มันคือมันเกิดขึ้นได้อะเพราะตอนที่คุณซื้อเป็ดมาคุณก็ไม่ได้มั่นใจหรือว่า ไม่ได้การันตีว่ามันเป็นเป็ดสาวจริงๆ หรือว่าเป็นเป็ดห้าเดือน หรือว่าเป็นเป็ดพร้อมไข่จริงๆน่ะมันไม่ได้การันตีตรงนี้ไงครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องสำรองเงินในส่วนนี้ไว้ก็คือ สอง เดือนหรือ หกสิบ วันขั้นต่ำนะครับ อันนี้ก็คือต้องสำรองไว้เลยนะครับ ซึ่งอาหารนะครับ คราวนี้เราจะสำรองเท่าไหร่ล่ะ ก็คือสำรอง หกสิบ วัน แล้วเราก็มาดูว่าแล้วจะคิดเป็นค่าอาหารหรือว่าเป็นเงินก้อนที่ต้องสำรองก้อนที่สองเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ผมคิดราคาอาหารอยู่ที่กระสอบละ สี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ซึ่งผมซื้ออยู่นะตอนนี้นะครับ ก็คือ สี่ร้อยสี่สิบ บาท ซึ่งตอนผมซื้อแรกๆมันไม่ใช่ราคานี้ มัน สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ แต่ตอนนี้มันเป็น สี่ร้อยสี่สิบ ละ ผมก็เลยคิดราคานี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้อาหารแพงมากก็รู้ๆกันอยู่ครับ คราวนี้ครับ เราจะสำรองเท่าไหร่ เราก็มาคิดก่อนว่าเป็ดที่เราจะนำมาเลี้ยงครับ เขาต้องการกินอาหารเท่าไหร่ต่อวันนะครับ โดยที่เอาจำนวนเป็ดนะครับ ที่เราจะซื้อมาครับ ไปคูณกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ คืออะไร หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือจำนวนกรัมของอาหารนะครับ ที่เป็ดต่อตัวต้องกินนะครับ ต่อวัน ซึ่งเป็ดต่อวันเนี่ยเขาต้องการอาหารอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ช่วงใหม่ๆเนี่ยผมให้อัดไปเลยครับ ก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอา หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมไปคูณกับ จำนวนเป็ดที่เรามีนะครับ อย่างของผมนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ จะคูณกับ ห้าร้อย ตัวนะครับ ก็คือ ห้าร้อย ตัวคูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นแหละครับ ก็จะออกมาเป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน กรัมนะครับ ก็หารด้วยพันครับ ก็จะเป็นกิโลออกมาก็คือ เจ็ดสิบห้า กิโลนะครับ ซึ่งอาหารหนึ่งกระสอบนะครับ จะมีน้ำหนักอยู่ที่ สามสิบ กิโล เพราะฉะนั้น เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ก็เท่ากับว่าจะเป็นอาหาร สอง กระสอบกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ทันไหมครับผม เอาจำนวนเป็ดนะครับ คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ จะได้จำนวนกรัมมานะครับ แล้วเอาจำนวนกรัมที่ได้หาร หนึ่งพัน เพื่อให้เป็นกิโลนะครับ ได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นกิโลออกมา แล้วก็อาหารหนึ่งกระสอบ หนัก สามสิบ กิโลนะครับ เราก็คิดไปว่าเราต้องใช้ถึง หนึ่ง กระสอบไหม หรือ สอง กระสอบ สาม กระสอบ สี่ กระสอบ ถ้าใครเลี้ยงเยอะมันก็จะ คิดตามนั้นนะครับ โอเค พอผมได้กระสอบมาแล้วนะครับ เท่ากับว่าวันหนึ่งผมต้องใช้อาหาร สอง กระสอบครึ่งนะครับ ผมก็คูณ หกสิบ วันไปเลยครับ เพราะว่าผมจะสำรองทั้งหมดก็คือ หกสิบ วัน คือถ้า หกสิบ วันเนี่ย มันไม่ไข่ มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าเราให้อาหารขนาดนี้ครับ มันต้องไข่แล้วล่ะครับ เพราะว่า คือถ้ามันไม่ไข่ มันต้องไปดูปัจจัยอื่นๆละ คือเราต้องเห็นตั้งแต่เราเลี้ยงมาแล้วครับ ตั้งแต่เรารับเป็ดมา เราต้องสังเกตได้แล้วว่า เฮ้ย ทำไมมันไม่ไข่เลยวะ อาทิตย์แรก สองอาทิตย์แรกมันไม่ไข่ มันเกิดจากอะไรวะ มัน ยังไม่สมบูรณ์หรือเปล่า อายุไม่ได้หรือเปล่า หรือ มีสิ่งรบกวนหรือเปล่า หรือการจัดการในฟาร์มในเล้าเราไม่ได้หรือเปล่านะครับ จริงๆ สองเดือนอ่ะมันต้องไข่แล้วนะครับ จากที่ผมเลี้ยงมานะ ผมก็เก็บสถิติอยู่แล้วครับ ก็จะเห็นว่า ในคลิปผมมีคู่มือพวกนี้อยู่แล้วนะครับ คราวนี้นะครับ พอเราเอา สองจุดห้า กระสอบเนี่ย หรือกระสอบครึ่งเนี่ย คูณ หกสิบ วันไปนะครับ ของผมก็จะได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กระสอบครับ ก็คือผมต้องมีเงินสำรอง ไม่ใช่ว่าผมจะสั่งมา ร้อยห้าสิบกระสอบมาไว้เลยนะนะครับ แต่ผมต้องมีเงินจำนวน หนึ่งที่สามารถซื้ออาหารจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบกระสอบนี้ได้ภายในสองเดือนครับ โดยที่ไม่ได้ไปวุ่นวายกับเงินในเงินส่วนอื่นนะครับ
ซึ่งก็จะเป็น หนึ่ง ร้อยห้าสิบ กระสอบนะครับ คูณ สี่ร้อยสี่สิบ บาท
ก็จะได้เป็นเงิน หกหมื่นหกพัน บาท โอ้โห เป็นไงครับ ค่าอาหารแพงกว่าค่าเป็ด เห็นหรือยังครับว่าอาชีพนี้อะไรแพงสุด มันไม่ใช่เป็ดนะครับ แต่มันคืออาหาร เก็ตไหมครับ ทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้น่าจะเข้าใจแล้วว่าปัญหาของการเลี้ยงเป็ดมันคืออะไร เห็นแล้วใช่ไหมครับผม เราควบคุมไม่ได้ เพราะยังไงเราก็ต้องซื้อ ยังไงเราก็ต้องซื้ออาหารนะครับ ถ้าอยากให้เขาไข่ยังไงอาหารมันก็ต้องก็ต้องซื้อต้องถึงนะครับ ถ้าไม่ถึงมันก็ ไข่มันก็ไม่ถึงนะครับ มันก็ตามสภาพนะครับ คนที่คนที่เคยเลี้ยงหรือว่าคนที่เคยคลุกคลีหรือพูดคุยกับคนที่เลี้ยงเป็ดก็น่าจะรู้ดีนะครับ ว่าเรื่องอาหารมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ โอเค ผมก็จะได้ มาทั้งหมด สองก้อนนะครับหนึ่งคือก้อนที่ไว้ซื้อ เป็ดนะครับ ก้อนที่สองก็คือเอาไว้ซื้ออาหารนะครับ ก็จะรวมเป็นเงินทั้งสิ้นก็คือ หกหมื่นห้าพัน บาท บวก หกหมื่นหกพัน บาทนะครับ เป็นเงินทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ เป็ดห้าร้อยตัวนะครับ ต้องมีเงิน หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ผม ยังไม่ได้รวมค่าโรงเรือนนะครับ จิปาถะ อื่นๆนะครับ พวกเบตเตอร์เลตอื่นๆนะครับ มีอะไรบ้าง ค่า เดินน้ำค่านู่นนี่นั่น มันค่อนข้างเยอะนะครับ ในโรงเรือนนะครับ แต่มันก็มี ทางออกอยู่นะครับ อย่างเช่นเรามีโรงเรือนเก่า เล้า เก่า เอ่ย เล้าเป็ดเก่า เล้าไก่เก่า คอกวัวเก่าอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ก็สามารถดัดแปลงได้ให้มันประหยัดมากขึ้นนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ผมลงทุนกับเล้าค่อนข้าง ค่อนข้างมากเลยก็คือหลักแสนนะครับ โรงเรือนผมนะที่เห็นอยู่ในคลิปนะครับ ก็คือหลักแสนอะหลังคาก็ใช้หลังคาสันไทยใหม่หมดนะครับ เสาหล่อใหม่หมด อิฐทุกอย่างใหม่หมด ตะข่ายเหล็กทุกอย่างใหม่หมดอะครับ ทุกอย่างใหม่หมด ออกเหล็กออกอะไรทุกอย่างซื้อมาใหม่หมดค่อนข้าง คือผมคิดไว้เลยว่าผมทำครั้งเดียวก็คือจบเลยครับ ไม่ต้องไปทำอีกนะครับ ส่วนของใครนะครับที่มีอะไรเก่าๆหรือไม้หรือสังกะสีบ้านที่ซื้อมาเก่าๆก็สามารถทำได้ครับ มีเออมีพี่ท่านหนึ่งนะครับทักถามมาว่าใช้สังกะสีมุงได้ไหมได้ครับใช้สังกะสีมุงได้นะครับ แล้ว พวกเสียงเวลาฝนเวลาอะไรล่ะมันมันเป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะว่าถ้าเราไม่ใช้สังกะสีเราคง มันใช้อย่างอื่นไม่ได้อะใช้จากมันก็ไม่ใช่ครับมันความแข็งแรงทนทาน มันมันไม่ได้ครับสังกะสีมันได้ครับเวลาเวลาเจอฝนเจออะไรมันก็ คือหน้าฝนมันมีอยู่ ประมาณสามเดือนใช่ไหมครับ ฤดูกาลหนึ่งนะครับ มีฝนมีลมมีอะไรมันก็มีเสียงดังมีอะไรบ้าง มันก็พอรับได้ครับ มันก็ไม่ได้ถึงกับว่ามันเลวร้ายขนาดที่ว่ามันเสียงดังจนเขาจะไม่ไข่ไปตลอดอะไรเงี้ยครับ มัน ผมว่ามันแก้ปัญหา เรื่องพวกฝนพวกอะไรได้ดีนะครับ พวกสังกะสีพวกอะไรก็ทำให้ดีไปเลยครับ มันทำได้ โอเคครับ พอมาถึงตรงนี้ก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่าการที่เราจะลงทุนนะครับ ในการเลี้ยงเป็ดไข่สักจำนวนหนึ่ง โดยเฉพาะยิ่งคนที่คิดว่าจะยึดเป็นอาชีพหลัก เป็นรายได้หลัก อันนี้ต้องคิดให้ดีๆเลยนะครับว่า ทุนที่เราลงทุนไปในจำนวนนี้ครับ มันค่อนข้าง โอ้โห มัน มันเยอะมากเลยนะ หลายๆคนอาจจะมองว่า เฮ้ย เงินขนาดนี้มันไปทำอย่างอื่นมันจะไม่ดีกว่าเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือมันแล้วแต่มุมมองครับ มัน มันแล้วแต่คนชอบ ทุกอย่างมันมี มันมีความเสี่ยงของมัน มันไม่ใช่ว่าจะเอาเงิน จำนวนนี้ไปทำอย่างอื่นแล้ว แล้วอย่างอื่นมันการันตีได้ไหมล่ะว่ามันจะได้เท่านั้นเท่านี้นะครับ ส่วนของผมเนี่ย ผมทำมาเนี่ยมันผ่านมาทั้งหมด สิบเก้า เดือนแล้ว ผมเห็นว่ามัน มันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดที่ อย่าไปเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมว่ามัน มันค่อนข้างออกมาดีด้วยนะครับ ถึงมันจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าให้ประเมินเป็นคะแนนนะครับสำหรับอาชีพนี้นะครับ สำหรับตัวผมเองนะ ที่ผมเลี้ยงมาประสบพบเจอเอง ถ้าให้คะแนนเต็มร้อยนะครับสำหรับอาชีพนี้ ผมว่ามันต้องมี แปดสิบ แปดสิบห้า คะแนนนะสำหรับความคุ้มค่านะครับ สำหรับความคุ้มค่า ทุกคนว่ามันโอเคไหมอะ ถ้าได้คะแนนขนาดเนี้ย มันไม่ใช่ ห้าสิบ ห้าสิบ หรืออะไรนะ มันโอเคอยู่นะ ผมไม่รู้นะว่าคนที่เลี้ยงแล้วเจอปัญหาหนักๆอ่ะ มัน มันเลวร้าย โอเค ผมเข้าใจว่ามีคนทักเข้ามาที่เพจมา ระบายมาเล่าให้ฟังค่อนข้างเยอะ ผมก็เข้าใจครับว่ามัน คนที่เจอมาหนักๆ มันก็หนักจริงๆ อย่างคนที่ผมแชร์ไปอะครับ เจ๊คนนั้นอะ เออเขาหนักจริงๆอะ เขา ลงทุนไปเป็นล้านเห็นไหมครับ คือเป็ด สามพัน ตัว เอาคิดดูสิครับ เป็ด สามพัน ตัว มันจะเป็นเงินลงทุนเท่าไหร่ ขนาดผม ห้าร้อย ตัวยังขนาดนี้ครับ เขา สามพัน ตัว แล้ว พอมันเป็นอะไรเจอปัญหาแต่ละทีคือมันเอาไม่ทันเนี่ยครับ เท่ากับว่าเงินมัน มันสูญสลายไปเลยนะ เพราะฉะนั้นมัน จำเป็นมากครับที่เราต้องวางแผนแล้วก็หาความรู้ ความรู้เกี่ยวกับเป็ดอะ รู้เรื่องเป็ดให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วค่อยลงมือทำดีกว่าครับ ดูเยอะๆ ศึกษาเยอะๆ คือเนี่ยดูที่ช่องก็ได้ครับ โดยที่เราไม่ต้องไป ลงทุนเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปลงทุนเอง ในการลงทุนมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับ ลงเป็ดมาใช่ว่ามันจะ เอ่อ ไข่แบบนี้ทุกเล้าทุกคนได้เหมือนกันทุกคนนะครับ มันก็เหมือนกับธุรกิจอื่นๆครับ มี เจอปัญหาบางคนก็เจอปัญหาบางคนก็มีเจอนะครับว่าการจัดการสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆแต่ละพื้นที่แต่ละคน รับเป็ดมาก็จากคนละที่ละ คนละฝูงละนะครับมันก็ต้องมีความแตกต่างกันธรรมดาครับ ยังไงก็สู้ๆแล้วกันนะครับหวังว่าคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะลงทุนนะครับก็น่าจะ รู้แล้วครับว่าต้องมีเงินเท่าไหร่ต้องสำรองอะไรในส่วนไหนนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์มากๆก็ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ สรุปนี่แหละครับสรุปภาพรวมไปแบบนี้ดีกว่านะครับดีกว่าพูด รวดเดียวแล้ว มันไม่ครอบคลุมทุกอย่างนะครับผมว่าทำเป็นเรื่องๆไปนะครับ ถ้าดูในช่องผมว่าก็เหมือนกับผมสรุปไปในตัวอยู่แล้วครับในแต่ละคลิปนะครับผมทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่แล้วอัปเดตมาเรื่อยๆว่าเจออะไรอะไรอะไรยังไงมานะครับถ้าดูในช่องก็น่าจะพอจะสรุปได้ก็ โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ